คาดการณ์ฝนคืนนี้นะครับ ก็ยังเป็นภาคเหนืออยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้หนักมากนะครับ เป็นฝนกระจายนะครับ เกือบทุกพื้นที่ของภาคเหนือเลยนะครับ ยกเว้นภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ แถวเชียงรายแถวน่านนะครับ ฝนอาจจะไปแต่ว่าไปช้านิดหนึ่งนะครับ จะหนักหน่อยก็คือแถวกำแพงเพชรนะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ฝนตกหนักนะฮะคืนนี้ก็ที่ขอนแก่นนะครับ แล้วก็กาฬสินธุ์ สกลนครนะฮะกำลังเคลื่อนที่ไปนะครับ แล้วก็ดึกๆก็จะเป็นมุกดาหารนครพนม บึงกาฬ หนองคายนะครับ อันนี้คืออีสานตอนบนนะฮะภาคกลางมีฝนที่สระบุรี ปราจีน นครนายกนะครับ อีสานใต้มีฝนนิดหน่อยนะครับ ตรงจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็คือตรงติดๆอำเภอชายแดนนะครับ เริ่มจากพนมดงรัก กาบเชิง ปราสาท สังขะบัวเชษนะครับ แล้วก็ฝนก็จะเคลื่อนที่เข้าศรีสะเกษอีกประมาณหนึ่งชั่วโมง โอเคนะครับ ที่ไหนฝน